นึ่งเสี่ยวหลงเป้า เสี่ยวหลงเป้านะคะทุกคน จานใหญ่ สิบหก ลูก จานเล็ก สิบ ลูก จานใหญ่ สิบหก ลูกนั่นคืออาหารเช้าของลูกชายนะคะทุกคน ไผสิเลี้ยงไหวมารับเอาไปเลี้ยงต่อเด้อค่ะเด้อลูกชาย เอ่อ จานเล็ก หก ลูกของลูกสาวค่ะพี่น้อง โอ้ สิบ ลูกค่ะ ของลูกสาวค่ะพี่น้อง ลูกสาวกินบ่หลายค่ะพี่น้อง กิน สิบ ลูก อ่า ลูกชายกินไปจัดไปเน้นๆค่ะ ลูกชายแม่ สิบหก ลูกไปเลยจ้าพี่น้อง คักบ่พี่น้องว่า ผู้ใดน้อสิรับเลี้ยงต่อมือยายแป๋มไปได้ลูกกินเก่งค่ะพี่น้อง สร้างเถอะเนาะ อ่า บ่มีผู้รับเลี้ยงก็เลี้ยงเจ้าของเองนั่นล่ะลูก แม่นบ่พี่น้อง เนี่ย ง่ายๆสไตล์ยายแป๋มก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นึ่งร้อนๆ